อ่ะฮัลโหลอ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอ่ะ อ่ะเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการตั้งร้านขายของกับการซื้อของในตลาดกลางนะครับ หรือตลาดออนไลน์นะทุกคนอ่ะ มาดูกันครับ อ่าเราสามารถสร้าง ไอ ดี ไหนสัก ไอ ดี หนึ่งมาเพื่อตั้งขายของได้นะทุกคนอ่ะ ขั้นแรกนะครับผม วิธีการ เข้าไปดูร้านออนไลน์นะครับผมเราสามารถไปเช็คได้ว่าร้านของเราขึ้นหรือเปล่าอ่ะให้เรากดตัว U ครับ กดตัว U ขึ้นมานะครับ เราก็จะโผล่หน้าต่างขวามือตรงนี้นะครับ เป็นแถบเนี่ยฮะ ให้เรากดไปที่ Search Store นะครับ Search Store เห็นไหมครับ โอเค ตรงนี้ก็คือจะเป็นของที่เราตั้งขายแล้วก็ของที่คนอื่นๆเขาตั้งขายทุกชิ้นทุกอย่างเลยนะครับ ผมจะอยู่ตรงนี้หมดนะครับ อ่าแล้วเหลือหรือใครจะเลือกซื้อก็ซื้อได้นะครับ แค่กด buy it เนี่ยครับ ของก็จะเข้าในตัวเรานะฮะ แล้วเงินก็จะโดนหักไปครับผม อ่า นี่คือวิธีการเข้าดูตลาดออนไลน์นะทุกคน อ่า มาดูวิธีการ ตั้งขายของกันบ้างนะ อ่า วิธีตั้งขายของก็คือ เรากดตัว ไอ ขึ้นมาครับ อ่า เสร็จแล้วให้เรามองรูปกล่องครับผม เนี่ยเห็นไหม รูปกล่องข้างล่างนะครับ อ่า รูปกล่องนะครับ ไอไอไอซ้ายมือที่เป็นรูปค้อนนี่คือ repair นะครับ เวลาของใครที่แบบต้องซ่อมเราก็มากดซ่อมได้นะครับ หรือว่าเราจะไปกดซ่อมจากบอทก็ได้ครับผมอ่ะ วิธีขายของนะครับ จะอยู่ที่รูปกดตัว ไอ อยู่ที่รูปกล่องนะครับ เข้าไปที่รูปกล่องเลยครับ คลิกเข้าไป โอเค มันก็จะขึ้นเป็นหน้านี้มาให้เรานะครับ เป็นช่องที่เราสามารถวางของไว้ขายได้นะครับ ขั้นตอนขายก็คือเราก็แค่เอาของขึ้นมานะครับ นี่นะครับ วางเข้าไปในช่องครับ อ่า เสร็จแล้วมันจะให้เราใส่ราคานะครับ เราก็ใส่ราคาได้เลยครับ อ่า ผมลองใส่ไปฮะห้าแสนโอเค กดโอเคครับ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อร้านค้าครับ อ่า พอตั้งชื่อร้านค้าเสร็จแล้วนะครับ อ่า จะอธิบายตรงข้างล่างก่อนนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นตำแหน่งที่ของจะไปอยู่ แต่เราไม่ต้องคลิกนะครับ เพราะเราขายเป็นเซนเนี่ย เราก็ปล่อยให้มันอยู่ตรงหน้าเซนไปนะ อ่า ทีนี้มันก็จะมี Open กับปิดร้านใช่ไหมทุกคน เรากด Open ไปเลยครับ กดโอเคครับ โอเค ทีเนี้ย เราก็เอาตัวยืนไว้ในเมืองครับ แค่เนี้ยของก็จะตั้งขายแล้วครับทุกคน อ่ะ เรามาลองดูว่าของเราขายหรือยังนะ กดตัว U ขึ้นมาครับ Search Store ครับ อ่ะ แล้วก็เลื่อนไปดูครับ มีชื่อเราหรือยังครับ ชื่อยังไม่ขึ้นเหรอทุกคน อ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนเมืองแป๊บนึง อ๋อ มันต้องออกจากร้านค้าก่อนด้วย อืม อ่ะ ลองมาดูเมืองนี้ เปิดขึ้นมานะครับ โอเค แล้วก็ กด Open นะครับ จึก แต่ผมลองเช็คจากอีกตัวนะ ว่าของขึ้นหรือยัง อ่า โอเค ของขึ้นแล้วนะครับ แต่ตัวตัวเราเองจะไม่เห็นนะครับ แต่ว่าของขึ้นไป อีกตัวหนึ่งของผมเห็นแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่ก็คือวิธีการตั้งขายของง่ายๆครับ สำหรับใครที่ไปฟาร์มและ drop ของมานะครับผม อ่า แล้วก็ของพวกที่เป็น อ่า ชุดที่เป็นพวก มีโชค แล้วก็บวกสามแบบนี้ครับ สามารถเอามาขายได้นะทุกคน เพราะว่ามันหายากอยู่นะ อืม นี่คือวิธีขายของนะครับผม อ่า ยังไงเดี๋ยว วันนี้ก็ลากันไปก่อน ฝากติดตาม ฝากกด ติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ